ต้องไปถามผู้เล่นที่สำคัญนะท่านมาหลายหลายซีนเลยหลายฉากเลยเมื่อกี้ที่ละครที่อาจารย์รงชัยเล่าอ่ะนะหม่อมอุ๋ยของเราเนี่ยนะฮะก็อยากจะถามท่านในความเห็นตรงนี้นะฮะว่า หลายอย่างนี้ท่านเห็นด้วยกับอาจารย์รงชัยไหมแต่ที่สำคัญก็คือที่อยากจะทราบก็คือว่าเนี่ยหัวข้อเนี่ยไทยจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ท่ามกลางปัญหา ความขัดแย้งทางด้านการเมืองเนี่ยหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมว่าเป็นคำถามที่หลายท่านอยากจะทราบเชิญแล้วครับ หมอมุ้ย
ก่อนจะตอบว่าใครจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้หรือไม่ แล้วเคลื่อนแล้วจะไปทางไหนเนี่ยนะขอแวะไปหาอาจารย์ณรงค์ชัยหน่อยผมว่าอาจารย์เจ้าเล่ห์พอสมควรวันนี้ พยายามจะส่งเมสเสจว่าถ้า ไม่ขัดแย้งบริหารง่าย แต่ขัดแย้งและบริหารยากแต่ฟังดูไม่ยักใช่ ตอนคุณชายคึกฤทธิ์ขึ้นซึ่ง mobilize ประเทศได้เยอะมากนะในเรื่องทั้งราคาข้าวด้วยอะไรด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องเนี่ยตอนนั้นขัดแย้งรุนแรงมากฉะนั้นอาจารย์กำลังส่งเมสเสจอีกอย่างหนึ่งมากกว่าตอนป๋าเปรมตอนนั้นปรองดองก็ทำได้เยอะนะฮะ พอตอนคุณสุรยุทธ์เนี่ยแก้พูดนิดเดียว ไม่ยอมวิจารณ์ ก็ทิ้งให้ทุกคนรู้ว่าไม่มีผลงานเลย ทั้งที่เป็นตอนที่ไม่ขัดแย้งที่สุดแล้ว ผมคิดว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่า แล้วก็ตอนคุณอนันต์ก็นั่นแหละฮะ ไปได้ดีผมว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าตอนไหนได้ผู้นำที่มีสมองประเทศมันก็ไปได้ดีคิดว่าอย่างนั้นมากกว่าใช่ไหมฮะ ครับก็ปัจจุบันเป็นยังไงไม่ทราบนะฮะแต่ว่า ผมมีหน้าที่นิดเดียวว่าขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ผมคิดว่าทุกคน ที่มาฟังวันนี้หรืออยู่ที่บ้านก็ตาม คงอยากจะรู้ว่า ไอ้เศรษฐกิจในปีหน้าเนี่ย มันจะเคลื่อนไปทางไหนมากกว่าเอาอย่างนี้ก่อนอาจารย์ไปยาวผมไปสั้นแล้วกัน ในการที่จะรู้ว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะเคลื่อนไปไหนก็ ผมให้ไปสั้นๆนะฮะ ให้ดู มันต้องดูว่าเศรษฐกิจในปีที่ผ่านมา อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทุกคนมักจะเข้าใจโอ้ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็ export นู่นก็อะไรนี่ผมก็ลงตัวเลขให้ได้ตัวเลขมา2ปีซึ่งน่าสนใจมาก ดูให้ดีนะในปี 2009 เศรษฐกิจเราหดตัวแน่นอน แต่ดูให้ดีเถอะใน 2009 ตัวที่ ทำให้หดตัวนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการบริโภคภาคเอกชนเพราะปีนั้นคนตกงานนะคนตกงานกันอยู่ครึ่งปีกว่าจะได้งานขึ้นนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือการลงทุนภาคเอกชนลดลงอย่างมหาศาล และอีกตัวก็คือสิ่งที่เรียกว่า การเปลี่ยนแปลงของสินค้าคงคลังคือสินค้าคงคลังลดลงมหาศาลเลยนะ 25.8% นะครับนั่นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ในขณะที่ตัวที่พอประคองประเทศ ไว้ได้บ้างก็คือ1การใช้จ่ายภาครัฐที่ออกงบประมาณ ออกมาช่วยชาติงบไทยเข้มแข็งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีการลงทุนบ้างเพราะงานการลงทุนจะน้อยหน่อยเพราะว่างบไทยเข้มแข็งแรกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นงบแจกเงินไม่ใช่งบลงทุนนะครับ งั้นโดยสรุปปี 2009 ตัวที่พอประคองประเทศไว้ได้บ้างไม่ให้ลบมากก็คือ การใช้จ่ายภาครัฐการลงทุนภาครัฐและ สิ่งที่เราเรียกว่า net export net export คือสินค้าออกมากกว่าสินค้าเข้าตัวนั้นประคองประเทศไว้ได้ เราก็นึกว่าพอปีนี้มันเป็นอย่างนี้แต่พอผมดูปีนี้กลับตาลปัตรเลยนะฮะปีนี้กลับตาลปัตรเลย ดูให้ดีนะครับ ปีนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นพระเอก กลายเป็น private consumption นะฮะตัวเดียวเนี่ยนะฮะตัวเดียวนี่ ตัวของมันสูง 5% ตัวที่2ก็คือ private investment ในเรื่องของ ลงทุนในเครื่องจักรกลด้วยซ้ำไปคนก็บอกเอ๊ะ ปีนี้ใครมาลงทุนวะใครขยายกำลังผลิตผมก็ไปเจาะดู ไอ้ตัวขยายกำลังผลิตมันเป็นพวกนั้นฮะพวกที่กำลังรอจะเปิดมาบตาพุดเขาไม่ให้เปิดระหว่างนั้นก็ติดตั้งเครื่องจักรกันทั้งพวกนี้ import เครื่องจักรเข้ามาตลอดมหาศาลเลยนะฮะเป็นมหาศาลเลยตัวนี้คือตัวเพิ่ม ตัวนี้ก็ contribute ให้อีกเยอะเลย ตัวที่สามเนี่ยมาโผล่แรงเอาตอน ในงวดที่3นะฮะคือการเปลี่ยนแปลงของการเพิ่มขึ้นของสินค้าคงคลังถามว่าเพิ่มที่ไหน ก็เพิ่มที่มาบตาพุดส่วนใหญ่นั่นแหละเพราะพวกนี้อั้นอยู่นานจนพอ quarter 3เนี่ยปล่อยผีไงอนุมัติเปิดพรวดทีเดียวมันลงทุนซื้อสินสต็อกกันมหาศาลเลย ตัวนี้ก็ลงทุน quarter 3ตอนทีแต่ตัว X ตัวการค้าต่างประเทศที่เรานึกว่าช่วยประเทศไม่ได้ช่วยหรอกฉุดนะฮะ Net Export ติดลบใน 9 เดือนที่ผ่านมาเป็นตัวเลขที่กลับแล้วนะ Net Export ติดลบจะเพราะอะไร ชัดเจนคือ1ปีที่ผ่านมานะฮะการบริโภคในประเทศสูงมากซึ่งการบริโภคในสูงมากเพราะตัวเดียวเลยนะฮะสาเหตุสำคัญสองตัวหนึ่งการจ้างงานเริ่มกลับมาแล้ว ตัวที่สองคือราคาพืชผลสูงหมดเลย จะเอาอะไรล่ะตั้งแต่ เอาอย่างผลปาล์มเนี่ยผลปาล์มปีแล้วยัง3 บาทขณะนี้6 บาทแล้วนะ ฮะ ยาง เคย50กว่ากิโลละ50กว่าบาทเมื่อปีแล้ววันนี้107กิโล107แล้วอย่างนี้เป็นต้น มันสำปะหลังก็ขึ้นหมดทุกอย่างหมดเลยนะฮะปีใดก็ตามที่ private consumption สูงและ private consumption ที่สูงถึง 5% 5.1% โดยเฉลี่ยเนี่ยนะไม่เคยเห็นมานานหลายปีดีดักแล้วทุกปี 2-3% ก็ดีแล้วฉะนั้นตัวที่เป็นพระเอกจริงๆก็คือ private consumption ตัวหนึ่ง private investment ก็คือตัวที่มาตรพุทธที่ลงทุนรอเปิด ติดตั้งเครื่องจักรรอเปิดและ เพื่อให้เปิดใน quarter ที่ 3 แล้วก็ ลงทุนสต็อกมหาศาลเลย ใน quarter 3เนี่ย inventory ขึ้นอย่างพรวดอย่างแรงมากเลยนะอันนี้คือประเด็น ผมยกประเด็นนี้เพื่อจะบอกว่า และ ไอ้พวกเนี้ยถามว่าใครไปขับเคลื่อนมัน เรียนตรงๆนะท่านรอง รัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลย นะหนึ่ง private consumption เนี่ยนะ private consumption เนี่ยเกิดจากราคาพืชผลโดยแท้ผมดีแจ้งหมดแล้ว สอง การลงทุนในมาบตาพุดเนี่ยไปฉุดเขาไว้ซะด้วยซ้ำไป นะ ถ้าความจริงถ้าขยันแต่ปีที่แล้วตัดสินปีที่แล้วซึ่งตัดสินได้ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วแหละเพราะผมจำได้ว่ามีข้าราชการทำ เสนอเข้าครม.เป็นมติถ้าออกป่านนี้เกิดไปนานแล้วในปีหน้าเนี่ยชัดเจนแล้วว่า ตัว private consumption จะเพิ่มยิ่งกว่านี้อีกจะเพิ่มสูงยิ่งกว่านี้อีกนะฮะพอมันเริ่มต้นฤดูราคาสูงขนาดนี้นี่เอาไม่อยู่แล้วนะจะเป็นสูงมากกว่านี้อีกแต่ตัว private investment ที่เป็นตัวเครื่องจักรเครื่องมือกลพยายามไปคุยกับพวกเอกชนเขา ยังไม่เห็นว่าจะเพิ่มมากมัน 15% อย่างนี้เลยนะเพราะว่าไอ้ตัวที่ลงทุนมาตรพุทธเนี่ยมันอั้นอยู่มันก็ติดตั้งไปหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ผมไม่เห็นว่าจะเป็นตัวที่จะแรงขนาดนี้คงจะยังขยายต่อคงจะมีการขยายการผลิตต่อแต่มันจะไม่เร่งขนาดนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งคือตัว inventory อันนั้นแน่นอน inventory เนี่ยมันกระดกจากลบมาบวกหลังจากนี้จะเริ่มพื้นๆแหละนะฮะเริ่มพื้นๆแล้ว โดยสรุปแล้วเนี่ยปีหน้าเศรษฐกิจนะฮะเศรษฐกิจตัวที่เป็นพระเอกที่จะขับเคลื่อนนั้นก็คือตัว private consumption ซึ่งเกิดจากราคาพืชผล คือถามว่าราคาพืชผลเนี่ยได้อานิสงส์จากอะไรโอเคยางคือตลาดโลกแน่นอน แต่ว่ามันสำปะหลังก็ดี ยางตลาดโลกอ้อยตลาดโลกน้ำมันน้ำตาลตลาดโลกข้าวกับนโยบายประกันรายได้ได้นะฮะแต่ตัวมันสำปะหลังกับตัว สิ่งที่เรียกว่าปาล์มน้ำมันสดเนี่ยถามว่าใครเป็นคนขับเคลื่อนต้องขอบคุณคุณปิยสวัสดิ์ ที่เป็นคน กล้าเปิดนะตลาดเอทานอลนะ มันสำปะหลังขึ้นเพราะขณะนี้ผลิตเอทานอลเอามาผสมเป็นแก๊สโซฮอลแล้วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ปาล์มน้ำมันขึ้นเพราะไบโอดีเซล ไม่ใช่ขึ้นเพราะน้ำมันปาล์มที่เรามากินกับอาหารไบโอดีเซลเนี่ยความต้องการมหาศาลเลยนะฉะนั้นไอ้นี่คือสิ่งที่มันบอกว่าหลังจากทำตัวนี้แล้วมันขับเคลื่อนโดยตัวเองผมพูดนี่ไม่ใช่จะ discredit รัฐบาลนี้นะเพียงแต่พูดความจริงเท่านั้นเอง <laughs> ก็จะบอกนิดเดียว คือ เชียร์ให้การขัดแย้ง ยุติลงนะฮะเพราะสิ่งที่ความขัดแย้งเป็นอุปสรรคไม่ใช่เรื่องพวกนี้ความขัดแย้งเป็นอุปสรรคคือเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะการท่องเที่ยวนี่เห็นได้ชัดเลย ไตรมาสที่ 4 ปี 09 เริ่มกระโดดกลับแล้วหลังจากที่กรณีประท้วงกลางปีมันยุ่งยากนักพอไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ก็ดี พอ 2010 เจอพอไตรมาสที่ 2 เจอแดงเดือดเข้าเรียบร้อยลงพรวดเลย ไตรมาสที่ 3 นะฮะ ไม่เร็วนักขนาดที่กว่าที่การประท้วงจะจบลงก็เกือบเข้ามาในต้นไตรมาส 3 แล้วแต่มันขึ้นเร็วเหลือเกินนะฮะผมเชื่อว่า tourist เนี่ยของเราในไตรมาส 4 จะขึ้นเร็วมากกว่านี้เยอะแล้วต้นปีหน้าจะไปฉิวเลย ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรอีกซึ่งคิดว่าไม่เกิดเพราะขณะนี้ผู้ประท้วงของเราเรียบร้อยนะฮะผมดูการประท้วงตอนนี้เรียบร้อยทุกคน รู้แล้วละว่าวิธีประท้วงแบบประชาธิปไตยที่เรียบร้อยและได้ผลเท่ากันเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งอันพละน้อยขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อนเรื่อง exchange rate ไว้รอบต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณฮะหมอหมุยครับ ก็โดยสรุปเนี่ยนะฮะปีหน้าหมอหมุยคิดว่าเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเนี่ย คงมาจากการใช้จ่ายของครัวเรือนนั่นเองใช่ไหมฮะแล้วก็การใช้จ่ายครัวเรือนเนี่ยจะมากก็เพราะว่า มันจะมีราคาพืชผลที่ดีขึ้น นะฮะ แล้วก็คิดว่าเรื่องการประท้วง ทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนปีหน้านะครับจริงๆแล้วผมอยากจะตั้งข้อสังเกตว่าปีหน้าท่าทางจะมีการเลือกตั้งนะ เพราะนั้นการเลือกตั้งทีไรเราก็จะมีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับ
เนื้อหาของดร.ณรงค์ชัยอัครเสรณีที่ได้พูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์การเมืองที่ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในทุกยุคทุกสมัยเป็นบทเรียนสำคัญค่ะต่อเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันนี้และเป็นบทเรียนสำหรับคนไทยทุกคนที่ควรจะเรียนรู้ค่ะนอกไปจากนี้นะคะเนื้อหาของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลที่ได้พูดถึงนโยบายการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลแต่ละชุดนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะว่าจุดอ่อนจุดแข็งใครทำได้ดีกว่ากันนั่นเป็นบทเรียนที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลได้สะท้อนให้พวกเราได้ฟังค่ะวันพรุ่งนี้รายการ Insider จะนำเนื้อหาสาระเหล่านี้มาให้ฟังกันต่อค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นเนื้อหายิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะวันพรุ่งนี้มีดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีซึ่งจะมีวาทะเด็ดเกี่ยวกับเศรษฐกิจมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะและเป็นวาทะเด็ดที่นำไปใช้ได้จริงค่ะติดตามชมได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันปวินสรเย็นยอดวิชัยและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ